You have defeated an enemy. You have defeated an enemy. Ultimate. Onslaught.
สวัสดีครับ <coughs> มากันอีกแล้ว เรามาเจอกันอีกแล้วกับผมอาร์ตอาหารหมาครับ มากันในเกม Rov เช่นเคย วันนี้มากับฮีโร่ที่ชื่อว่า kahlii <laughs> kahlii นะฮะ เป็น mage นะฮะ ในตำแหน่ง mid lane หรือเลนกลางนะฮะ ยังไงก็ไปดูในเกมกันเลย ไปกัน
ยินดีต้อนรับสู่ Rov
โอเคฮะ เราก็ตัดมาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวขอเซตของใหม่แป๊บหนึ่งนิดหน่อย นิดหน่อย โอเคครับ เซตของเสร็จแล้ว ส่วน rune item พลังแฝงเดี๋ยวผมไปท้ายคลิปเช่นเคย โอ้โหยอนรีบเปิดเหลือเกิน ไม่เป็นไรฮะ ไงก็ใครดูแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับ กดให้หน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ ถือว่าเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะรีบเคลียร์ เคลียร์ creep นะฮะ เคลียร์ wave ชุดแรกให้ได้เวลสองแล้วก็จะ gank กับเพื่อนนะฮะ โอเค เวลสองเวลสองแล้วนะครับผม มับเข้าให้โหดึงแม่นซะด้วย ไม่ธรรมดานะแก๊กตัวนี้ ผมจะเดินตามแกร็กนะฮะ ตอนนี้ขอขอวนก่อนวนก่อน เหมือนเขาจะมาเวท เขาจะมาเวท buff แดงเรา จริงๆเลยฮะ นี่ฮะ เวเลส เวเลสเรียบร้อยฮะ เวเลสเสร็จอาเลนไปฮะ first blood เป็นของอาเลนไปนะฮะ เดี๋ยวเราจะตามฮะ ตามลิเลียน่านะฮะ ตามไปถึงที่สุด เอาเลยเพื่อน เอา เอา เรียบร้อยฮะ ได้ kill มาหนึ่ง kill นะครับ อย่างนี้เขาไม่เรียกว่า last shot นะเขาเรียกว่าช่วยเพื่อน <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะเคลียร์ creep แล้วก็เราจะรีบกลับเลนเลยนะฮะ โอเคเราไม่อยากอยู่ดูดนานนะ เดี๋ยวเขาจะไม่รวยนะฮะ ไป อันนี้ก็เพื่อนเราตีแดงอยู่ เมื่อกี้เราไม่ได้เสียไปนะครับ เดี๋ยวเราจะรีบเคลียร์ creep ต่อฮะ อันนี้ creep นี่ของเรา ของเราเอง ไป ว่าไงเพื่อนแกร็ก คลิปนี้เจอแกร็กอีกแล้วฮะ คลิปที่แล้วที่ลง mage ก็เจอกับแกร็กนะฮะ เดินคู่กับแกร็ก <laughs> ไม่เป็นไรฮะ เฮ้ย โอ้โห แกร็กตายว่ะ ช่วยเพื่อนไม่ได้เลย
Ally has been defeated.
โทษทีนะเพื่อนแกร็ก โอเคฮะตอนนี้ ดีเลน่าแล้วก็จ่าย skill ใส่เราเรื่อยๆเลยนะ เราต้องรีบเคลียร์ creep นะฮะ ทำอะไรไม่ได้ก็เคลียร์ creep ไปนะฮะเพราะว่า ถ้า creep ไม่เข้าป้อมเขาก็ทำอะไรเราไม่ได้นะครับผม นอกจากว่าเขาจะโถมมาเยอะจริงๆ <laughs> อันนั้นก็ตัวใครตัวมัน โอเคเดี๋ยวผมจะเดินวนนะแล้วผมจะไปเติมเลนบนนะครับเลนของ carry เขา เดินตามหลังแก๊กไปนะฮะขอเดินอ้อมโลกแล้วกันเพราะว่า ฝั่งเขาตัวล้วงเป็นคิวเลนนะฮะอันตรายพอสมควร เฮ้ย ว่าไง เรียบร้อยหมึกละจ้าโอ้ยกลายเป็นหมึกย่างเลยนะ หมึกย่างนะฮะ เย้เราได้หมึกมาตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็ ฝั่งเขาก็เสียเมดไปอีกหนึ่งตัวฮะ โอ้ ทีมเขาตายสามเลยนะฮะแต่เขาทยอยเกิดละเวเลสเวเลส เวเลสเรียบร้อยฮะเวเลสโดนอาเลนอีกแล้วนะฮะ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่เจ็ดต่อหนึ่งนะฮะ ฝั่งทีมเราได้เจ็ดฮะฝั่งเขาหนึ่งตัว ว่าไงพี่เมิร์ก หมึกจ๋า ซาซิมิหมึกเลยเป็นไรล่ะ <laughs> โอ้โหดึงอีกแล้วกาดยิงครับ kahlii มือกาดยิงนะโอ้ย ตอนนี้ skill หมดแล้วเพื่อน mana ก็หมดแล้วเพื่อนถอยถอยถอย ถอยก็เพื่อนถอยก่อน โอเคเก็บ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 เลือดกันแล้วกันพอได้ mana เฮ้ย เฮ้ย มันต้องมี มันต้องมีสักศพไหม ไม่มีนะแยกย้ายควายมาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะ โอ้ยมานาก็หมดว่ะ เฮ้ย ไม่เป็นไรฮะยังมีฮิวของตัวเองฮะ กาดยิงไปดิ ไอ้ อย่างนี้เขาเรียกว่ายิงไล่นะฮะไม่ได้หวังผลอะไรนะ ผมยิงยิงไล่ฮะ โอเคเดี๋ยวผมก็จะกลับบ้านนะครับผมกลับไปรีกัน โอเคฮะเราก็ regen mana ไปที่เรียบร้อย รีเสร็จแล้วเราก็จะ ไปรีเคลียร์ creep เข้ามาทำไม การดยิงไหม <laughs> ยิงเคลียร์ creep
กำลังไปช่วย
ว่า ultimate ของ kahlii นี่ ยิงกระสุน จำนวนเท่าไหร่นะเก้าสิบนัดอ่าใช่เก้าสิบนัดยิงเร็วแน่ เฮ้ยหมึกหมึกโอ้โหย้อนด้วยย้อน โอ้โหแก๊กแม่งเลือดน้อยว่ะ แก๊กเขาจะอยู่เขาจะสู้ต่อหรือเขาจะถอย กาดยิงไหมฮะ ยิงไล่ฮะยิงไล่ มีใครตายไหมไม่มีใครตายนะครับผม ลืมบอกไปนะผมหัดเล่นอยู่นะเฮ้ยหมึก หมึกนายต้องเป็นศพแล้วเพื่อนเรียบร้อยฮะหมึก อ้าวผมได้เลยเนี่ย ไม่ได้ลาดนะฮะเขาเรียกว่าช่วยเพื่อนโอ้โห กาดยิงไปจ้ะย้อนย้อน
ถอย
เอ้ยอีมันไปไหนวะหายไม่หายอยู่ที่ก็หายไปเลย ไอ้ลีเลน่ามาวะซานิกันรออยู่ ไปรอตีนนี่กา ว่าไงเพื่อนอ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยจ้ะ ลีเลน่าก็จ้องผมอยู่นะแต่ซานี่เขาแอบอยู่ในป่า เลยไปล่อตีนให้นะ โอเคถือว่าเป็นประสบความสำเร็จนะครับในแผนนี้ โอเคผมก็รีกลับมา มารีมานารีเลือดนะฮะ แล้วก็จะรีบไป gank ต่อรีบไปเคลียร์ creep ไป gank กับเพื่อนเหมือนเดิมฮะ วนอยู่อย่างเงี้ยจนกว่าเราจะได้ป้อมเขาแล้วก็ดันไปเรื่อยๆฮะ
ต้องการกำลังเสริม โจมตีป้อมศัตรูเลย
เดี๋ยวก็จบเองนะครับ กราดยิงไปเลยเอ้ยอ้าว ยิงอะไรอ่ะ <laughs> ยิงลมอุ้ยลีเลน่าเดี๋ยวเราขอถอยก่อน <coughs> ลีน่าลีเลน่า โอเคฮะเดี๋ยวเรารีบเคลียร์ creep อะ
ถอย
ลีเลน่าแม่นางเก้าหาง อ่าแม่นางจิ้งจอกเก้าหาง <laughs> จะสู้ kahlii อ่ะ kahlii หกมือ <laughs> หกมือหรือแปดมือหกมือหกมือ หกแขนหกมือนะฮะ เฮ้ยอย่ารีบไปเติมเพื่อนเลย รีบเติมเพื่อนนะ ตอนนี้ก็ทั้งป่าทั้ง support ทั้ง carry อยู่ครบนะฮะ ตอนนี้เราเดินกันสี่คน
ดูแลป้อมด้วย
เอาป่าครับไปตี object ใหญ่นะฮะ เรารีบเคลียร์ creep ช่วยเพื่อนเลย น่าจะได้ป้อมนะฮะรอบนี้ โอเค creep เข้าแล้วฮะ เราได้ป้อมแน่นอน โอเคฮะได้ป้อมบนนะอ่าป้อมล่างเราก็ได้แล้วนี่ได้ตอนไหนวะ ไม่ได้สังเกต เฮ้ยเฮ้ยคิวเล่นว่าไงเพื่อนโอ้ยแก๊กโอ้แก๊กดูดวืดนะฮะสวัสดีครับเอ้ยการยิงไปดิ การยิงไปเลย โอ้พี่หมึกมาจ้ะพี่หมึกพี่หมึกใจเย็นพี่หมึกจ๋า โอ้แก๊กเลือดน้อยอีกแก แก๊กนี่ เล่นแบบเขาไม่กลัวตายเลยฮะเขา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 ชนให้เต็มที่ฮะ
เลนดัก
ถือว่าเป็น support ที่ดีนะครับแบบนี้
รีบไปกันป้อมก่อน
เอ้ยเราจะไปไงต่อ เอ้ย กาดยิงดีไหมกาดยิงไปเลยเคลียร์ creep เอ้ยโอ้โหเอสุก็แม่นนะฮะ จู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  เฮ้ย แกดึงวืดนะ ulti วืดอีก โอเคฮะไม่เป็นไรฮะเพราะว่าคนเราผิดพลาดกันได้ฮะแต่เขาเล่นดีมาก เดี๋ยวผมจะรีบไปเคลียร์เคลียร์บนนะเคลียร์บนเลย เคลียร์บนแล้วก็ เลนไหนที่ creep ใกล้เข้าเนี่ยก็จะรีบเคลียร์ให้จบๆนะให้ creep ดันสูงๆเอาไว้ เราจะได้ไม่ต้องกดดันมากนะฮะ ว่าแต่เขาสลับเลนหรือเปล่า ตอนนี้เอ้ยว่าไงมันต้องมีสักศพแล้วเพื่อนเรียบร้อยเวเลส จ่าย skill แบบธรรมดาไปนะฮะ เหมือนไป last shot เขาอีกแล้วนะ
Your team has destroyed a tower.
ไม่ได้ last shot นะเขาเรียกว่าช่วยเพื่อน โอเคอย่าเพื่อนตอนนี้เพื่อนตี Dark Slayer อยู่เราจะตีช่วยช่วยไปนะฮะช่วยช่วยไปก็ ช่วยได้ไม่มากเท่าไหร่ ก็ขอแค่ช่วยฮะช่วยทีม ตอนนี้สกอร์ก็อยู่ที่ สิบสี่ต่อหนึ่งนะฮะ ถือว่าสกอร์ก็นำเยอะพอสมควร ป้อมเราก็ได้ทั้งสามป้อมนะฮะสามป้อมแรกได้หมดแล้ว ตอนนี้ก็พยายามเคลียร์ creep นะฮะ เคลียร์ creep ต่อไปเก็บเงิน ของก็ออกตามลำดับที่จัดไว้เลยครับผม ดึงไม่ได้นะฮะดึงรอบนี้ไม่โดน ว่าไงดีกาดยิงได้ไหม ไป ไปเคลียร์ไป โอเคกาดยิงเลยจ้า เรียบร้อยยิงไปดิ ยิงเอ้ย เฮ้ย แก๊กดึงโดนใครวะ ไม่รู้ว่าเราก็จ่าย skill ไปเรื่อยๆนะตอนนี้ ไม่รู้ใครเป็นใครมั่วไปหมดแล้ว เรามีหน้าที่กราดยิงอย่างเดียวฮะ เคลียร์ creep เคลียร์ creep เคลียร์ creep เฮ้ยหมึกว่าไงเพื่อน เรียบร้อยหมึกตายไหม ตอนนี้เรา cooldown เริ่มจะไวแล้วนะเราใช้ ulti ได้เรื่อยๆ เฮ้ยย้อนย้อนอืมไม่ตายนะโอ้แต่แก๊กเลือดน้อยอีกแล้ว เพื่อนแก๊กเรา เอาไงดี <laughs> ยิงจนฝั่งตรงข้ามเขาบ่นนะ อีนี่ก็ยิงจังเลย ยิงจนหมึกบ่นเลยนะตอนนี้ เราก็บอกแล้วเรามาเป็นมือกราดยิงไงยิงไปอีกยิงไป โอ้แก๊กตายว่ะ เดี๋ยวเราต้องถอยแล้ว แก๊กตายว่ะเพื่อนเราต้องถอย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 ก่อน ขอถอยก่อนแล้วกันเพราะว่าหลังจากนั้นก็ไม่รู้จะสู้ยังไงถ้าเกิดไม่มีตัวชนนะครับผม อ่าหน้าที่เราตอนนี้ก็คือเคลียร์ creep กับรอแกล็กมานะฮะ เคลียร์ creep ไปเรื่อยแล้วรอแก๊กมา นี่เรารอแก๊กเกิดอยู่ฮะ ตอนนี้เราจะไม่เสียป้อมเลยสักป้อมนะฮะ แล้วก็ แล้วเราก็ยิงไปเอ้ยโอ้โหฟิก ฟิกหนีก่อน เกือบไปแล้ว เกือบเงาหัวไม่มีแล้วไหมล่ะ อ่าขอรีกันแล้วกันนะเฮ้ยไม่ได้รีซะงั้นเขามีอะไรกันเกิดขึ้น อยู่ต่อรีไม่รี เอาไง เอาไงดี โหเพื่อนกันมาจะช่วยเพื่อนหรือจะกลับดีวะ ยิงไปเลย เอ้ยเราก็โดนแค่สามสิบเมตรเองนะ เราสรุปเราก็ไม่ได้กลับบ้านจริงๆเอ้ยเอ้ย ต้องคอยอยู่สนับสนุนเพื่อนนะ ยิงไปเลยกาดยิง เรียบร้อยหมึก หมึกเสร็จแก๊กไปนะโอ้ยโหเกือบตายว่ะ เลือดเหลือน้อยมากเลยต้องรีบไปรีบไปฮะรีบกลับบ้านด่วนๆเลยนะ อยู่ไม่ได้ฮะ โดนเก็บแน่นอน โอเคฮะแล้วเราก็รีเอ็มที่เรียบร้อย ตอนนี้เราก็ได้ป้อมเข้ามาอย่างละสามป้อมฮะ เอ้ยไม่ใช่ดิอย่างละป้อมฮะเลนละป้อมฮะ บนกลางและล่างนะฮะ พิมพ์หัวเราไปเขาเขาบ่นผมอยู่ฮะมายิงกับ ยิงเขาบ่น เดี๋ยว ตอนนี้ก็รอแก๊กมานะแก๊กอยู่ข้างหลัง ว่าไง ป่าเขาจะทำไงต่อ เราจะทำไงต่อแก๊กดึงไหมเพื่อน เรายังไม่ยิงอ่ะเพราะ การยิงไปเลยตอนแรกว่าจะไม่ยิงอ่ะ แต่นี่พวกเยอะแล้วยิงไปเลย โอเค โอเคแก๊กดูดแก๊กดูดเราก็ยับไปยับไป ไม่ทำให้ถึงตายฮะแต่ก็เจ็บหมึกว่าไงหมึกเรียบร้อยหมึกโดนอีกแล้วนะ เสร็จเอลสูไปนะการยิงเคลียร์คลิปจิ้ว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  อันนี้เขาเรียกว่ายิงยิงไล่นะยิงไล่อีกแล้วอ้อยโอ้ย คลิปหมดนะคลิปเราหมดถอยกันถอยกันเพื่อน เฮ้ยล่างน่าจะได้นะเอลสูงั้นเอลสูไปช่วยล่างละ เฮ้ยโอ้ วาง skill ดักไปลืมไปฮะมันไม่ใช่อเลสเตอร์วาง skill ดักไปแบบ คิดว่าเหมือนอเลสเตอร์ฮะแต่ skill หนึ่งของ kahlii ไม่ ไม่ไม่ stun นะ เป็น damage เฉยๆแต่ไม่ stun ไม่ slow slow กับ item นะฮะ โอเคเราจะได้ป้อมตอนนี้ป้อมแตกสองทางแล้วนะอีกอีกทางไหม เรียบร้อยตอนนี้ป้อมเขาแตกสามทาง เราเปิดบ้านเขาได้สามทาง จะกาดยิงไปเรื่อยๆอ่ะ ตอนนี้คือกำลังนัวเลยนะ เราต้องรีบจบนะตอนนี้โอ้แก๊กดูสวยแต่ไม่มี ulti ว่ะ ไม่เป็นไรเรามี skill หนึ่งอยู่โอ้เรียบร้อย โอ้ เดี๋ยวสุยิงแรงนะ ยิงที่แม่งเลือดหายหมดเลย โอเคน่าจะจบนะเรียบร้อยน่าจะจบ จบไม่จบ สบายใจอะ ก็ ผมหัดเล่น kahlii kahlii หัดเล่นก็ประมาณนี้นะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อย ไปดูกันครับไปดูคะแนนไปดู rune item พลังแฝงกัน ไปเลย เตรียมตัวอย่าเพิ่งนะ ใคร เอ็ม วี พี วะ เอ็ม วี พี ได้แก่อ่า อ๋อได้ เอ็ม วี พี เฉย โอเคอยู่ในคอนห้าดาวเองนะไม่ค่อยมีเวลาเล่นเท่าไหร่ โอเคฮะเดี๋ยวเราไปดู rune item พลังแฝงกันเลย ครับ rune ที่ใช้ก็ Desolate สิบ Blood Magic สิบ Strength สิบนะฮะ ไอเทมพลังแฝง ตามนี้เลยฮะ ตามนี้เลย แล้วก็ไปดูสกอร์กันนะ สกอร์อยู่ที่ค่าห้าตายศูนย์ assist สิบเอ็ดนะฮะ คะแนน เอ็ม วี พี อยู่ที่ สิบสองจุดสอง ถือว่าโอเคนะฮะในการหัดเล่น แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฮะ กับผมอาร์ตอาหารหมากับตัวอะไร อย่ารอดูกันนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมอาร์ตอาหารหมาขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ